9 ลงท้ายด้วยเลข 9 สุดยอดเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไกลๆเลยค่ะเจ้าสาว
มงคลของทั้งคู่อยู่ทางฝั่งนี้นะคะ
เอาตั้งก่อนตั้งก่อน
นี่มางานมงคลครับผม แต่งงานหลานสาวเนาะเอ้ยหลานชายหลานชาย
หยีตานิดนึงเดี๋ยวจะให้ผึงตาสู้นิดนึง ผึงตาสู้นิดนึงในระหว่างที่เราถ่ายรูป ใช่ด้านหน้าเลยก็ได้ครับ
นี่เจ้าสาวใช่ไหม นี่เจ้าบ่าวอ๋อเจ้าสาวแห่มาใช่ไหม
ตอน
เจ้าสาวแห่มาก
ไม่ต้องให้บังใช่ไหมน่าจะมืด เราเหมือนเราเอาแบบเอาพิธีการเพราะถ้าหน้ามืดมันจะ
เรามีช่างภาพมืออาชีพนะคะที่จะเป็น
ขวัญมองก็นิดนึงหนึ่งสองสามเงยหน้าขึ้นนิดนึงสู้สู้แดดนิดนึงโอเค one two three หนึ่งสองสาม โอเค เจ้าบ่าวแห่ ไม่ได้แห่หรอ
เจ้าบ่าว
อันนี้อ๋อ
เจ้าสาวแห่
อ๋อเจ้าสาวแห่
นี่เป็นขบวน <coughs> เป็นขบวนของเจ้าสาวนะครับผม จะแห่เข้ามา เจ้าบ่าวก็จะอยู่ข้าง
ขออนุญาตนะครับ ทุกท่านมองกล้องนี้นะครับ ทั้งหมดเลยพร้อมกัน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ มีโห่ไหมครับ มีโห่ไหม
มีโหนะคะ มีโห
เตรียมคนโห่
ผู้ใดเนาะค่ะ โฮแม่โฮนะคะผู้ใดสิเป็นเสียงบ้านข้างโฮแม่ ขอคนเสียงดีๆโห่หน่อยค่ะ เอาเสียงดีๆ
แห่เจ้าบ่าวทั้งพุ่นเลยเนี่ยวันนี้เจ้าสาวแห่ด้วย
ช้าๆช้าๆไม่ต้องรีบ
เขาเปิดเพลง
ก็เปิดเพลงให้เพิ่นเต้นเนี่ย
ขอเพลงแห่ขันหมากด้วยนะคะเครื่องเสียงค่ะ
เปิดเพลงแน่
ขออนุญาตให้ทุกท่านย้อนมานะคะย้อนมา ได้ค่ะ อยากจะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ และในขณะนี้นะคะ
ขันหมากแห่มา ขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับขบวนขันหมากอันยิ่งใหญ่อลังการด้วยค่ะ ขอโห่สามค อีกรอบหนึ่งค่ะ โอ้ย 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 นะคะ เป็นการโห่รับขบวนขันหมากของเราค่ะ และในขณะนี้นะคะ ขบวนแห่เงินมาตอง แห่ทองมาเคย แห่สะใภ้มาฝากนะคะ ก็ได้
และในโอกาสนี้นะคะ คุณยายเสียง คุณแม่นะคะ คุณแม่วิศนี ภูแก้วนะคะ จะเป็นผู้เอ่ยรับขบวนขันหมากค่ะ
มีลูกสาวค่ะ
ดีใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แม่จะรับมอบแล้วก็จะดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ชอบค่ะ รับรองไม่ส่งคืนค่ะ รับเอา
ในขณะนี้นะคะ จากที่พิธีกรได้เอ่ยมานะคะ ขบวนแห่
ต้องย่อนะ ต้องย่อนะ
แห่สะใภ้
เฉียงตัวมาด้านนี้ ใช่ ถ้าหันหน้าไปด้านโน้น เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ขอมองหน้ากัน มองหน้ากันไว้ มองหน้ากันไว้
ดอกทานตะวันจะหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์เท่านั้น เช่นเดียวกันค่ะ น้องกล้าจะมอบความรักทั้งหมดที่นี้ให้กับน้องขวัญเท่านั้น ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
กล้ายืนขึ้น แล้วก็ยืนออกแดด
มื้อนี้ตากล้องสั่งหยังเจ้าต้องเฮ็ดปุ๊บเลยน้องกล้า เจ้าจะได้ภาพสวยๆ ได้ภาพแห่งความประทับใจ
เราย้อนเวลากลับมา
จัดงานแต่งงานแบบนี้อีกไม่ได้ค่ะ ดังนั้นวันนี้
เข้าอาหาร
น้องกล้าขา อย่าทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอากาศผิดหวัง หลายท่านไม่ได้ไปร่วมในวันที่ 22
ถือข้างเดียวกัน มือ
ไม่เห็นการกั้น
ประตูเงินประตูทอง
ดังนั้นวันนี้ขอให้เจ้าบ่าวแดนซ์เข้ามานะคะ
ผ่านซุ้มประตูอันสวยงามจากเปเล่จือเชาอากาศอำนวยค่ะ เจ้าสาวด้วยค่ะ เจ้าสาวด้วย น่ารักประทับใจสุดๆ ถึงแม้ไม่มีการกั้นประตูเงินประตูทอง ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณยาย่าเต๋าค่ะ ทุกคนจะย้อนเข้ามาในงานค่ะ คุณยายค่ะ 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 เราสู้นะคะ สู้ค่ะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
เที่ยวมาไม่ว่าเที่ยวไป ยกเยื่อใยจากไกลเยือนมา หากให้ใจหากให้ช่วยรักษา สักเดียวมองเห็นหน้า เข้าไปที่ภูมิใจ เจ้าที่ควายสยามมองเมื่อมา ชักลายใส่ตกตาคอยจะพาน้องนางห่างไกล อยากจะรู้ชอบรู้บ้านอยู่ไหน บางดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใครจะคอยกีดกัน บอกตรงที่หลงรักเจ้าใจพี่เบา ถึงไฟฝันขอโทษจะโกรธกัน ความสัมพันธ์รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้อง
ยังไม่จบนะคะ อันนี้พิธีกรสั่งพอแล้วค่ะ แต่ว่าเจ้าบ่าวของเราติดลมค่ะ อันจบแม่ไปอันตีประตูนะคะ เจ้าบ่าวค่ะ ขอบพระคุณเครื่องเสียงค่ะ ขอบพระคุณ
ตรงนี้ก็จะเป็น
อ่ะ คุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ฝั่งนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวอยู่ฝั่งโน้นค่ะ หญิงซ้ายชายขวานะคะ นั่งก็ได้นะคะ เราสามารถปรับได้ค่ะ ทุกอย่างวันนี้ปรับได้ ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้นะคะ เวลาทุกห้วงเวลาทุกวินาทีเป็นวันมงคล เป็นเวลามงคล เช่นเดียวกันค่ะ ทุกขั้นตอนเป็นขั้นตอนการมงคลนะคะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พ่อแม่ยิ้มหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ต่อไปก็มอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มอบแล้วก็รับแล้วก็ยิ้มด้วยนะครับ ค่ะ รับไปด้วย
จับพานด้วยกันนะคะ แล้วก็มองกล้องค่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ นั่งประจำที่เพื่อร่วมพิธีด้านบนเวทีต่อค่ะ
โอ้ย ลง
ค่ะ สำหรับผู้ที่จะขึ้นร่วมพิธีนะคะ มงคลสมรสที่บริเวณด้านบนเวทีนะคะ จะประกอบไปด้วย คุณพ่อคำตัน พรหมแก้ว คุณแม่วิษณี พรหมแก้วนะคะ ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าบ่าว และจ่าสิบเอกนิเวศ ต่ายนาวดง และคุณแม่หนูจร ต่ายนาวดง ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของทางเจ้าสาวนะคะ
ขึ้นคู่เลย
เอาออกได้ เอาเสาออกได้
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอาเลื่อยมา แต่ว่าเอาไว้จับ
หรือว่า
เอาเลื่อยบ่ เอาเลื่อย เลื่อย
ไม่ ไม่ ไม่
เขาใส่ไว้เฉยๆ ค้ำเฉย
มันจะมีปัญหาไหมล่ะ หรือว่า
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เดี๋ยว มีเลื่อยอยู่
ครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ
ถ้าออกได้จะสวยมากครับ ถ้าออกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องสูง ไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็ขยับ
ขออนุญาตปรับนะคะ ด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่ง โอ้โห สุดยอดค่ะ ความเป็นเจ้าบ่าวนะคะ
เตรียมไว้ให้เจ้าของตัดบ้าน
ตัดมันนี่ มันนี่ ตัดมันขึ้นมานี่ ตัดมันขึ้น ตัดมันขึ้น มันนี่ ตัดมันขึ้น
มาตากล้องนะ โอเคครับ
น้องเกมค่ะ พี่เอรับประกันเลยนะคะ ว่าภาพนี้ที่เจ้าบ่าวมาเลื่อยไม้อยู่ข้างหน้าเวที
ไม่เคยมี
มีตำนาน เป็นตำนานค่ะ ไม่เคยมีมาก่อน
โอเคครับ ต่อไปขออนุญาตมองกล้องก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เมื่อสักครู่นะคะ เป็นภาพแสดงศักยภาพของเจ้าบ่าวค่ะ ว่าเจ้าบ่าวนั้นแข็ง